ในอนุสติทั้ง10นี้ขอให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งให้เป็นประจำ ถ้าพอใจอย่างไหนมากใช้อย่างนั้นเป็นประจำ แต่อย่างอื่นเราจะใช้ด้วยก็ได้เป็นบางเวลา แต่ส่วนที่เราจะพึงใช้ทั้ง10อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งให้เป็นประจำอย่าให้ขาด ถ้าทำไม่ขาดคำว่าไม่ขาดก็หมายความว่าเวลาก่อนจะนอน หรือรายยามว่างเราคิดถึงเรื่องนี้ ถ้ามีภาระอย่างอื่นเราก็คิดอย่างอื่นไปตามเรื่องตามงานการที่เราพึงทำ ถ้าก่อนจะหลับนึกถึงก่อนตื่นใหม่ๆนึกถึงหน่อยหนึ่ง อย่างนี้เป็นอารมณ์แสดงว่าเรากันอบายภูมิกันได้ นี่ว่ากันง่ายๆตามแบบฉบับหนีนรกง่ายๆนะ